สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับสุขภาพดีเนรมิตได้นะคะ by นุชชี่ที่รักค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นุชก็จะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของพูดกับตัวเองอย่างไรให้หายป่วยตามที่เคยสัญญากันไว้นะคะ พูดกับตัวเองอย่างไรให้หายป่วยบทนี้นะคะ นุชอยากจะให้เพื่อนๆนะคะ พูดกับตัวเองในทุกๆวันนะคะ ก็คือตอนเช้าตื่นนอนขึ้นมาก่อนที่จะลุกจากที่นอนนะคะ เราก็พูดกับตัวเองนะคะ แล้วก็พูดเรียบร้อยแล้วค่อยลุกไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน แล้วก็ก่อนนอนนะคะ กลับจากทำปฏิบัติภารกิจเรียบร้อยทุกอย่างแล้วก่อนที่เราจะนอนนะคะ ก็ พูดอีกครั้งหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ พูดอีกครั้งหนึ่งยิ่งเพื่อนๆอ่ะง่วงงัวเงียมากเท่าไหร่นะคะ แล้วเราพูดเนี่ยการพูดนะคะจะได้ผลดียิ่งขึ้นนะคะ หรือว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดต้องการที่จะอัดเทปนะคะ ไว้ฟังแต่ขอให้เป็นเทปที่เป็นเสียงเรานะ เพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยจะแยกไม่ออกหรอกว่าเราอ่ะพูดใหม่หรือเราฟังจากเทปนะ มันก็เหมือนได้ยินเข้าไปเนาะ ขอให้เป็นเสียงเราก็คืออัดเทปไว้ แล้วก็เอามาฟังวนซ้ำไปซ้ำมาก็ได้เหมือนกันนะคะ การที่เรากำลังฟังเสียงพูดของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนก่อนนอนเนี่ย แล้วถ้าเราเผลอหลับไป ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่า ถึงแม้ว่าคุณจะหลับไปนะคะ กับเสียงนี้คุณก็จะยังได้ยินเสียงนี้อยู่นะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันรักเธอนะนุชชี่ ฉันให้อภัยในทุกๆเรื่อง ที่เธอเคยทำผิดพลาด ตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ทั้งที่เธอตั้งใจ และ ไม่ได้ตั้งใจ ฉันรู้ ว่าตอนนี้ เธอสำนึกผิดแล้ว เธอไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่ผ่านมา ต่อไปนี้ เรา จะเริ่มต้นกันใหม่ เธอคือคนที่ยอดเยี่ยม ฉันรักเธอนะนุชชี่ ฉันจะเป็นกำลังใจให้เธอ เพื่อที่เธอ จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันมีร่างกายที่แสนวิเศษ และสมบูรณ์แบบ เมื่อฉันตื่นมาในทุกวันในตอนเช้า เหมือนฉัน ได้เกิดใหม่ เซลล์ทุกเซลล์ เยียวยารักษา ปรับปรุง ซ่อมแซมตนเอง ในขณะที่ฉันหลับ จนเกิดเป็นเซลล์ที่ทรงประสิทธิภาพ เสมือนฉัน ได้เกิดใหม่ ในทุกๆวัน ในทุกๆวัน ฉันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน ฉันสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน อวัยวะทุกส่วนของฉัน ทำงานดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน ร่างกายของฉัน มีประสิทธิภาพ มากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน ทุกระบบในร่างกายของฉัน ทำงานดีขึ้นเรื่อยๆฉันมีสุขภาพที่แข็งแรง มีร่างกายที่สมบูรณ์แบบ มีสายตาที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน ทั้งในยามกลางวันและกลางคืน ยิ่งฉันอายุมากขึ้น ร่างกายของฉัน ยิ่งพัฒนาให้สมบูรณ์แบบ และแข็งแรงขึ้น ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันขอบคุณอวัยวะทุกส่วน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกาย เนื้อเยื่อ ข้อต่อ เส้นเอ็น กระดูก และทุกสิ่งที่ประกอบขึ้น เป็นร่างกายของฉัน ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ดีขึ้นเรื่อยๆ พละกำลังภายในของฉัน กำลังกลับมาแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณร่างกายของฉันที่สมดุลมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณร่างกายของฉัน ที่สามารถกำจัดสารพิษตกค้างในแต่ละวันได้อย่างดี และหมดจด ขอบคุณเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ทำหน้าที่ดูแลฉันเป็นอย่างดี ขอบคุณจักรวาลที่ประทานร่างกายที่แสนวิเศษนี้มาให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันหายจากทุกโรค และแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่ร่างกายของฉันกำลังพัฒนาไปสู่ความแข็งแรง สมบูรณ์มากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณสุขภาพของฉัน ที่มีชีวิตชีวา มีพละกำลังที่เต็มเปี่ยม และมีมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณอวัยวะทุกๆส่วน เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของฉัน ที่ตอบสนองต่อความคิดในแง่บวกของฉัน ตลอดเวลา และกำลังทำให้ฉันมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณทุกๆลมหายใจ ที่ฉันสูดเข้าไป พลังแห่งการเยียวยา รักษา ไหลแผ่ซ่านเข้าร่างกายของฉัน ทำให้ฉันรู้สึกสุขภาพดีขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณที่ฉันแข็งแรง มีความสุข มีสุขภาพดี มากขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณทุกสรรพสิ่ง ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ ค่ะทั้งหมดที่ผ่านมานี้นะคะก็เป็นบทพูดนะคะหรือว่า self talk นะคะที่นุชพูดในทุกๆวันนะคะเพื่อนๆสามารถนำไปพูดตามกันได้นะคะมันได้ผลจริงๆนะคะแล้วก็นุชขอย้ำว่ามันได้ผลจริงๆสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะคะที่ต้องการบท self talk ที่นุชพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็สามารถ inbox นะคะมาขอกันได้นะคะ เดี๋ยวนุชจะส่งให้นะคะหรือว่ามีอีกช่องทางหนึ่งก็คือนุชลงบทนี้นะคะไว้ในกระทู้พันทิปนะคะ ไป search กันได้นะคะชื่อว่าปฏิวัติความคิดพิชิต11โรคนะคะก็ไปอ่านกันได้ว่าที่มาที่ไปของบท self talk บทนี้มันมาได้อย่างไรแล้วทำไมมันถึงทำให้นุช แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีขึ้นนะคะอย่าลืมนะคะไป search ใน Google ได้เลยค่ะปฏิวัติความคิดพิชิต11โรคนะคะแล้วก็ยังมีคลิปต่างๆอีกหลายคลิปนะคะ ที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะคะวิธีการที่จะทำให้เราหายป่วยแล้วก็มีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นแม้แต่วิธีการลดน้ำหนัก26กิโลให้หายไปได้อย่างไรนะคะนุชก็ลงไว้ใน YouTube นะคะชื่อช่อง Channel ณัฐยาหลานสาวพญานาคินฝากติดตามกด Subscribe กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะ กลับมาบอกเล่าเรื่องราวการดูแลสุขภาพนะคะอย่างไรให้หายป่วยและแข็งแรงสวัสดีค่ะ